มันบ่ติดตาม
แม่นเพิ่นเฮ็ดท่าเขา
ติ
อื้อเฮ็ดท่านำเขา นั่น นั่นนั่น เฮ็ดท่าไห้บ่แม่นไห้เดะ เฮ็ดท่านำเขานั่น
เนี่ยหนีบผมยายเอาไปกินนี่จัง
อย่าไปนั่งมันติล่ะนั่งมันสิได้เบิ่งติ
นั่งโลด มันก็ได้บ่ได้เบิ่งดอก
สวัสดีครับ ครับอืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยิ้มหวานยิ้มหวาน เอ้า <laughs> จุ๊บก่อนไปเบิ่งพนมไปจุ๊บก่อน อีกทีนึง จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ปะไปเบิ่งพนมจุ๊บก่อน ไป
กาแฟ กาแฟผู้ใหญ่ หล้ากินบ่ได้ดอก ของผู้เฒ่า กาแฟผู้เฒ่า อือๆๆ ให้ครบ นั่งอยู่ซื่อซื่อยังสิให้มาตีก้นอยู่เนาะ เออตีก้นอยู่ตีก้นอยู่ จ้ะ สิแต่งหน้าติ แต่งหน้าบ่ โอ้ยแต่งหน้า แต่งงามงามเด้อ <laughs> หน้าทันได้ล้างน้ำทันอาบอยู่ก็สิมาแต่งหน้า ไปไปอาบน้ำปะลูกปะ ใส่มันหล่อๆใส่ดู ใส่ใส่ใส่ ใส่ตาแหมลูกใส่ตาใส่ตา อย่าไปทางตาเจ้าของเด้อ ใส่ตา เออนั่นล่ะ เนี่ยเอาทางเทิงขึ้นทางใต้ ทางใต้ขึ้นทางเทิง
เบิ่งหลานเด้อ
มามามา เอาใส่แว่นใส่แว่น นำยายออกไปแล้วโอ๊ต มาใส่แว่นรอกันนะ ใส่แว่นรอดู รอบ่ เออใส่ดูรอบ่ล่ะ โอ้รอเถอะวะพวนน่ะ โอ้ โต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 ใส่รอรอแล้วสิไปย่างส้นไม้ส้นไหลทางนี้ <laughs> เออ รอบ่จับ อืม
หยุด หาพันกันละบาด เฮ้ย นายแบบ
เอามายิ้มรอดูยิ้มรอยิ้มรอนี่นี่นี่ ไหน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 คนหล่อ เอ้า โอ้ ถอดออกซะแล้วครับคนหล่อของเรา <laughs> ใส่ไหม ทางตาเจ้าของซะเนาะเนาะ อ่ะยิ้ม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  ป้าจบ โอ้ดีดพิณเดี๋ยวว่าหัน หืม ตาดีดพิณติ <laughs> ติงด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 ิง ดิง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  ดิง เอาฟ้อนฟ้อนฟ้อน ฟ้อนเร็ว เอาใส่หมวกมัน
หัวใจแข็งเลย เต้นเต้น เห็ดหนาด้วยนะพ่อ
ลาสิฟ้อนใส่ ฟ้อนใส่เด้อ อ่ะยิ้มหวานใช่นี่จ้ะยิ้มหวานเร็ว ยิ้มรอยิ้มรอ หยังล่ะสิไปเหยียบปลาดม อย่าไปเหยียบมันเด้อ เหยียบมันเฮ็ดหยัง ปลาดม
มันสิขาด มันสิขาด เดี๋ยวมึง
เอาป้อนใส่เร็ว เอาป้อนใส่น้ำ
วันนี้ได้เมนูตามใจปากเลย ออมบักหอยกับต้มกบ
อืม
โอ้ขาดขาด มันสิขาด
ป้อนใส่หน่อยลูก
ไม่ใช่
ติงดิงติงดิงดิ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 ง
มากินไหมลูกลูกน้องเฮ็ดลอง
โอ้ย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 ลวงมาก่อนหมู่แล้วลวงมาก่อนหมู่แล้วอุ้ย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 
เอาหมุนดิ
ผมมันคือมาล่ะลูก
ลกคนอยู่ติมา หลาว่าเอา ร้องเพลงไหมลูก ร้องเพลงให้ฟังเนี่ย เออหาโหลโหลเร็วโหลโหล โหลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามเร็ว โหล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 หนึ่งสองสาม มันโยนมันสิแตก
ขาตั้งกล้องยูทูบเบอร์ อันนี้ขาตั้งกล้องไม่หรือว่าจังไหน
หมุนบ่ได้ ของอันใหม่ต้น บ่หลินบ่หลินบ่หลิน
ไม่
บ่หลินบ่หลิน
เอาแก้มนี้แล้วก็กินกับ
บ่บ่ต้มขี้เกียจนะ เหม็นตึบอยู่
ต้มรสดิ โอ้ลาตูครับ
มันไม่เก่งแท้
หลายปูแล้วพอวอยู่พุ่น เออ เก่งเนาะ หลาเก่งคัก ครับ
บึ้มบึ้มนี่แหละป้า
จุบจุบตาจุบตา
จุบตากัน
จุบตาไป เออเออจุบตาทำไม เออเออเออเอาจุบจุบตาแล้ว
จุบกัน จุบกันจุบกัน จุบ จุบกัน เห็นกล่องกัน จุบกันเร็ว จุบกัน
จุบตาบ่จุบตานำ แต่จุบตาไปตาไปลูก โอ้ยจะหักลงหลายๆกว่านั้นเนี่ย
จุบไป
ครับ
เออ